แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการอากาศบ้านเรานะคะทางคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ค่ะวันนี้เราเจอกันในช่วงของเที่ยงครึ่งนะคะวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะดิฉันมานั่งรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะเป็นมวยแทนสำหรับวันนี้ติดภารกิจทั้งคู่นะคะสำหรับดีเจพินพินแล้วก็คุณรปิยานะคะ แล้วก็วิทยากรประจำรายการของเราช่วงเที่ยงวันศุกร์นะคะผอ.สมควรต้นจานค่ะผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศนะคะวันนี้ท่านจะมาพูดคุยถึงลักษณะอากาศในบ้านเราหลังจากนี้ไปนะคะว่าตัวแปรที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยนะคะจะส่งผลทำให้บ้านเราเป็นยังไงกันบ้างสำหรับปริมาณฝนแล้วก็เรื่องของลมเรื่องของฟ้าสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนตกอกตกใจเกิดขึ้นแบบว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะสำหรับช่วงบ่ายสำหรับในหลายๆพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกภาคกลางด้วยนะคะแล้วก็ตัวแปรวันนี้เที่ยงวันนี้จะเป็นอะไรนะคะวันนี้ Facebook Live ของเราค่ะน้องเบ้น กิติชาญชนยุทธนะคะดูแลรับผิดชอบอยู่นะคะแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ขึ้นประกอบในรายการส่วนในห้องส่งค่ะคุณอีทอำนาจจินดาพรหมนะคะกับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่นะคะก็ร่วมพูดคุยในรายการของเรากันได้กับอากาศบ้านเราค่ะผอ.คะได้ข่าวว่าไปราชการต่างประเทศมาพูดถึงบรรยากาศต่างประเทศที่ผอ.ไปสักนิดได้ไหมคะหนาวหรือว่ายังไงบ้างสำหรับประเทศจีนใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็เพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืน
โอ้โหสดๆร้อนๆทันฝนไหมคะ
นะครับมาถึงตอน แต่ต้องช่วงสี่ทุ่ม
โอ้
มาถึงก็น้ำท่วมบางนาพอดี
งงเลยใช่ไหมคะ
นะครับเอ่ออากาศเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมากความเปลี่ยนแปลงของของอากาศเนี่ยก็มีผลกระทบถึงเอ่อที่เซี่ยงไฮ้เนาะตอนตอนขึ้นเครื่องนี่ก็คือ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เดิมนี่ก่อนก่อนวันก่อนเนี่ยก็คือเป็นวันที่เอ่อยังไม่มีฝนอากาศดีแดดแรง นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็สองสองวัน ต่อมาก็กลายเป็นมีฝน
อ๋อ
นะมีฝนแต่ว่าวันที่ก่อนที่จะกลับนี่กลายเป็นมีลักษณะอากาศมีฝนด้วยอากาศหนาวด้วยอันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเรียกว่ากระทันหันพอสมควรนะครับ
ค่ะ เปลี่ยนแปลงจริง ค่ะ
ก็
เหมือนกับ
ครับ
บางนาเมื่อวานอ่ะฝนตกตอนบ่ายซึ่งช่วงเช้าก็อากาศอย่างเงี้ยค่ะมีแดดแบบนี้แหละ
ครับ นะ
วันนี้ก็คล้ายคลึงกับเมื่อวานเหมือนกันคาดว่ายังไงคะ
คล้ายคลึง ก็จริงๆวันนี้เมื่อวานสองวันที่ก็คือวันวันที่น่าจะพีคแล้วล่ะนะครับแต่เมื่อวานนี้น่าจะพีคสุด
อื
นะก็คือจากที่น้องเบนแสดงเนี่ยบนหน้าจอก็จะเห็นว่าปริมาณฝนที่ตกหนักมากเนี่ยเนาะก็จะอยู่ที่บางนาเรานี่เอง
ม ค่ะ ใช่
วัดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดมิลลิเมตรนี่คือนานแล้วเนาะที่ที่ที่เราไม่เห็นฝนหนักนะ
เกินร้อย ค่ะ ไม่เคยได้
นานแล้วก็คือนานมากด้วยนะครับแล้วก็เป็นวันที่น้ำท่วมบางนาในช่วงปีนี้เป็นครั้งแรก
<laughs> นานมากค่ะ ค่ะ ใช่ลาซานแบริ่งขาประจำเลยโดยเฉพาะสมุทรปราการเองก็หลายคนก็บ่นเหมือนกันว่า
นะช่วงช่วง นะ ครับ หลายคนหลายก็บ่นมา
ท่วมนะคะ
นะครับหลายพื้นที่ก็เรียกว่าส่วนใหญ่กลุ่มฝนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ทางกรุงเทพตอนล่างๆจะเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะครับจากอิทธิพลที่ที่เราติดตามนี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงเรียกว่าเป็นช่วงช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวก็ว่าได้
ปลายฝนต้นหนาวค่ะ
นะครับทิศทางลมก็จะมีความแปรปรวนอยู่นะครับทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนี่ก็เริ่มละบางพื้นที่ก็บอกว่าเริ่มเย็นแล้วนะ
ค่ะ
ให้ทางทางท่านผู้ฟังหลายท่านก็ก็แจ้งมาว่าเริ่มมีอากาศ เย็นๆมาบ้างละตอนเช้าแต่ว่าช่วงกลางวันนี้ก็ยังร้อนอยู่นะครับแต่บางพื้นที่ก็ยังคงมีฝนบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับ
ค่ะ
หนักหน่วงนะครับแต่ที่จะหนักก็คือบริเวณทางด้านภาคอีสานตอนล่างนะครับภาคตอนออกกับภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคใต้ภาคใต้นี่จากนี้ไปเนี่ยคงจะต้องเตรียมรับมือหน่อย
อืมค่ะ
นะครับเพราะลักษณะของอากาศที่เป็น เรื่องของอากาศเย็นลงมาแบบนี้นะครับถึงแม้จะไม่แรงนะครับแต่ว่าก็มีผลผลกระทบพอสมควรนะครับในเรื่องของทั้งตัวหย่อมความกดอากาศต่ำแนวมรสุมนะครับแล้วก็ ช่วงปลายปลายเดือนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็อาจจะมีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี่ก่อตัวได้ในบริเวณทางด้านทะเลจีนใต้อันนี้ก็คงจะต้องติดตามแต่ยังไม่เป็นพายุนะครับหลายท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะ
ค่ะ อ่า อ่า น่าสนใจอยู่หลายตัวแปรเลย
อะไรยังติดตามเลย
ที่เห็นอยู่ค่ะ
นะครับ
ค่ะเอาค่ะเดี๋ยวเรารับสายโทรศัพท์สักหนึ่งสายก่อนนะคะคุณหนุ่มน้อยเมืองเพชรจากเพชรบุรีรอสายอยู่นะคะทักทายกันก่อนนะคะคุณหนุ่มน้อยคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาเก็บ ไม่ได้เข้าสักจะบอกหลังใหม่วะนะ
อ๋อครับ
ใช่หลังไมค์มา
โอ้โห
ตกไหมที่เพชรบุรีครับ
ก็รู้สึกว่า แม้แต่แฟนคลับของผมวิทยุชุมชนที่หนองยะปองบอกว่าเสด็จเสดาวแต่บ้านผมว่า
อ๋อ
ห้าสิบมิลนะ
ครับโอ้เยอะนะครับ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบได้เท่าไหร่รู้ไหมได้สิบมิล
อ๋อครับ
บอก ว่า ได้มากกว่าผมเพราะว่าเอาเรื่องไม่ได้หรอกอย่างหาดเจ้านี่ที่วัดเนี่ยนะมันอยู่ชายทะเล
อ่า ครับ
เขาที่นะเพชรบุรีบ้านผมเนี่ยนะ
ครับ
ผมมันอยู่เนี่ยลำแม่น้ำเพชร โอเล่ก็เคยมาเกียนเขาตะเขาเนี่ย
ค่ะค่ะตะ
ครับ
แล้วก็
ข่าว
ครับ
วันนี้จะมีอีกไหมในวันนี้คืนนี้
วันที่คืนนี้เนี่ยยังมีอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ตัวมรสุมนะน่าจะไล่ลงไปทางใต้บ้างนะครับวันนี้ตัว เอ่อเรียกว่าระบบของลมเนี่ยยังมีการหมุนวนอยู่ในบริเวณทางด้านอ่าวไทย นะครับซึ่งก็จะทำให้ยังคงมีฝนดูนะครับแต่ว่าความหนักเนี่ยก็คงจะไปทางภาคใต้
ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นน่าจะเป็นช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับก็ตั้งแต่น่าจะมีเพชรบุรีก็น่าจะรวมอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงฝนหนักอยู่นะครับวันนี้ นะครับแต่ในภาค
ไอ้คำว่ามรสุมนี่
ครับ ครับ
ผมว่าคำพูดนี่แหละบางคนไม่เข้าใจไอ้มรสุมกับยอม
ครับ
แล้ว เดี๋ยวมีคำพูดของ คุณจริงอะจะจะพูดบ้างไหมว่าจะมียอมโลอะไรต่ออะไรต่อเนื่องไปมี
อ๋อ ก็ช่วงนี้ยังติดตามอยู่นะครับคาดว่าในในช่วงสัก
ค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยครับน่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่จะก่อตัวอยู่บ้างบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางๆครับน่าจะตรงนั้น แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะเหมือนอากาศเย็นลงมาก่อนนะครับ ครับ
เนี่ยคำพูดว่ายอมโลกับ กับยอมกดอากาศต่ำเนี่ยมันไล่เลียงกันแต่แหมถ้าเขาไม่ตั้งใจฟังนี่ผมว่ามันสับสนเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่จะหย่อมความกดอากาศต่ำก็นะ ดูแนวโน้มที่จะโอกาสพัฒนาเป็นพายุนี่ก็คงยังไม่ถึงนะ อืมครับ
ครับครับ เดี๋ยวขอทบทวนนะว่า ว่าตั้งแต่สิบสี่หกสิบมิลแล้วก็วันที่สิบหกก็สิบมิลวันที่สิบ สิบเจ็ดยี่สิบห้ามิลปรากฏสิบแปดสามสิบสามมิล
อ๋อเริ่มได้ฝนเนาะ
เมื่อ
<laughs> ครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดสิบมิล
ครับ
เอาเป็นอันทักทายก็คุณสมควรก็ ไปเมืองจีนมาผมก็บอกว่า
กลับมาแล้ว
จากสมควรเอกอนงนี่ต้องต้องต้องแนวทางของคุณสมควรนี่
<laughs> ครับ
แม่นอะไรเปิดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เอา
ขอบคุณครับครับ
อันก็บางคกหมู่บ้านผมนี่เขาเรียกบางคก
บางครก
แล้วก็คือ นะ
ครับ
ก็ขอให้ไปผมไม่ได้ทำนาเลิกทำนาสองร้อยสิบสองนะจะเป็นงั้น
ค่ะ
อ๋อครับ
คุณแฟนคลับเพชรบุรีตั้งใจให้คุณสมควร พูดแล้วมันสบายใจดีนะ
ครับ ครับ
ว่า
ค่ะขอบคุณมากค่ะสายไปแล้วสำหรับคุณ
อ้าวใส่ไปแล้ว ครับ นะขอบคุณพี่หนุ่มน้อยเนาะ
หนุ่มน้อยเมืองเพชรใช่
คุณโอเล่
ค่ะ
ครับก็เป็นขาเป็นเป็นแฟนคลับประจำ
แล้วก็อีกสายค่ะผออีกหนึ่งสายคุณเยาวเรศจากบางพลีรอสายอยู่ค่ะคุณเยาวเรศสวัสดีค่ะ
ครับ อ๋อครับครับ
สวัสดีค่ะคุณเพนสวัสดีค่ะผอสมควร
วันนี้คุณโอเล่ครับ
วันนี้วันนี้พินเล่ค่ะ
<laughs> พิลเล่นะครับ
<laughs> ไม่ใช่พินพินกับพินเล่ค่ะ
เออ นะ
ใครละวันนี้ใคร
วันนี้โอเล่ครับวันนี้โอเล่
โอเล่โอเล่จ้ะโอเล่
โอเล่โอ้โหเป็นคุณเออสวัสดี
ครับ
ค่ะค่ะ
<laughs> เปลี่ยนตัวเปลี่ยน
ค่ะคุณโอเล่
วันนี้เป็นพินเล่นิดหนึ่งค่ะอืม
ตัววันนี้ ครับ
เออ
เป็นไงบ้างเมื่อ
ครับ
ชื่อ
เช้า
ท่วมไหมฮะ
ชื่อชื่อเดี๋ยวขอเจ้าเจ้าเจ้าพ่อเจ้าพ่อนะชื่อขนมจีนน้ำยามาให้เยาวเล่เปล่า
ที่บางพลี ครับ <laughs> มีมีมีแต่ซาลาเปาครับ กินทุกวันนะครับครับ
เห็น คุณ คุณธัญญาบอกว่าเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากไงก็เลยแซว
ขนมจีนนะ
เออที่ธัญญา
ขนมจีนหากินยากเลยครับเออ
เออยินยา
ครับ อืมไปเมือง
สะใจมากเลยพอเมื่อวานนะห้กโมง
โอ สงสัยสงสัย
หกโมงหกโมงเย็นถึงสองทุ่มทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมเลยเมื่อคืนเมื่อ้วานเนี่ย
อ่า โอ นี่บางบางนาต้นไม้ยังล้มเลยครับอ่า
ใช่
เออพอๆกับบางนาบางพีที่บ้านบ้านเยาวเรศนะ
ครับลมแรง โอ
โอ้โ
ค่ะ
้
ห
ก็น่าจะถึงบางปะกงบ้างเนาะ
อันนี้
ถึงค่ะเมื่อเช้าพี่แอก็โทรมา
ถึงละ
นะน่าจะถึงบางบางปะกงพี่ออนน่าจะได้รับฝนแล้วล่ะ
ค่ะ ภาค ได้ค่ะภาคตะวันออกชลบุรีค่อนข้างเยอะ
นะ เออ
ระยองก็เยอะ
เนี่ย
บาง
ค่ะอ่า
บอกว่าบอกฟ้าฟ้าแรงสุดเลยค่ะ
อ่าฮะ
อืมครับครับ
พอ ตูมเยาวเรศตกเลย
<laughs> นะนานๆจะมาเจอเหตุการณ์นี้ทีเนาะนานแล้วครับ
เมื่อมาแบบมันจะเจอมันจะแบบแบบว่าเดือนสิบเนี่ย
ครับ
มันจะหนักนะเดือนสิบมันหนัก
อ่า มันเป็นช่วงรอยต่อครับ
เนี่ย
ค่ะ
อะไรต่อเดือนสิบเดือนเจ็ดจะหมดฝน
ช่วง ลมเปลี่ยนทิศทาง ครับ
เออฝนน่ะ
ครับ
โอ้โหใจใจยังเล่นฝนน่าดูเลยท้องฟ้า
อ่า
พอมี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 แต่ฝนอย่างเดียวพอแล้วมี
อ่
ค่ะ
อย่าลมฟ้าอย่ามีเลย
า บางนาแบริ่งลาซานระบายไม่ทันครับพี่เยาวเรศ
น่ากลัว เออ
<laughs> นะครับ
โอ้โห
ครับ
กลัวมากเลยอ่ะมันมีแต่
ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคุณเยาวเรศเวลาน้อยมากเลยใช้เวลาให้คุ้มหน่อยค่ะ
ครับเวลาน้อยเนาะ ครับครับ
นะ ขออภัยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอีกสายค่ะคุณชูชีพจากปากท่อใช่ใช่คุณชูชีพค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับเอาพี่ชูชีพอ่าครับ
สวัสดีครับสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับเป็นยังไงได้
ค่ะ
ว่า
ฝนไหมเมื่อวาน
โอ้โหเรียบร้อยครับจบ
เรียบร้อยนะ
<laughs> ราชบุรีเนาะ
จม
อ่า
คาดว่าเช้าฟังข่าวเขาบอกประมาณเก้าสิบมิลลิเมตร
อ๋อราชบุรีครับ
ค่ะ
ราชบุรีนะเก้าเก้าสิบมิลลิเมตร
ครับครับ ครับ
ตกหนักแต่ทุ่มเมื่อผมตกหนึ่งทุ่มจนถึงตีสองครับ
โอ้
หนักที่หนักสุดคือสองชั่วโมงเต็มทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มหนักเต็มที่เลย
ที่ อืมครับ
ค่ะ
พูดอะไรไม่ได้ยินเลย
อือฮะ
อ๋อ มีลมไหมครับหรือว่าฝนอย่างเดียว
ทั้งลมทั้งฝนฟ้า
ทั้งลมทั้งฝน
สามอย่างครับมาหมดเลยครับ
อ๋อมาทั้งหมดเลยเนาะ
จากน้ำแห้งๆจากเนี้ยหัวเข่า
อ่า
ตอนนี้หัวเข่า
เอาครับครับ
อื ม
อ่าได้จะ
คุณควรตอนแล้วว่ามันจะมีไม่วันแรงแรงกี่วันครับ
เออเมื่อวานนี่น่าจะสุดสูงสุดแล้วล่ะครับแต่วันนี้ก็ยังคงมีอยู่
ค่ะ
วันอาทิตย์ครับวัน
ได้
นะครับ
วันวันอาทิตย์เลย
เอ่อเมื่อวานน่าจะพีคละแล้ววันนี้ก็อาจจะยังคงมีอยู่ครับวันนี้แต่ว่าน่าจะเป็นตอนกลางๆของภาคใต้ไป
ค่ะ
นะครับ
อ๋อเออคุณควรถามอีกข้อนึงนะ
ครับ
ถ้าเกิดล่องมานี่ตายใหญ่ล่องลงมาก็ จามซ้ำอีกอย่างเงี้ยล่องแล้วลงมา
ครับเลื่อนเลื่อนส่วนหนึ่งก็คือถูกมวลอากาศเย็นไล่ลงมาครับในตอนนี้ลมทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ยเริ่มเป็นลมทิศเหนือครับลมมาจากทางเมืองจีนนะลมทิศเหนือแล้วก็มาเจอกับตัวระบบลมของเราที่เปลี่ยนแปลงอยู่ในบริเวณอ่าวไทยอะครับมันก็เลยมีความแปรปรวนอยู่
ค่ะ
เมื่อวานผมสังเกตนะ
ครับ
ลมแปรปรวนมาก
ครับ
แล้วก็ฟ้ามันมันผ่ามันแบบวิ่งนะ
นะ ครับ
วิ่งนะวิ่งวิ่งตลอด
มันวิ่งจาก
หนึ่งชั่วโมงเต็มเต็มแรงมากครับหนึ่งชั่วโมง
เอ่อ ดูเหมือนวิ่งจากตะวันออกไปตะวันตกเนาะเมื่อวานครับครับ
มากนะใช่ครับใช่ครับวิ่งนะวิ่งแล้ววิ่งข้างบนนะเหมือนรถเลย
อ่า
ค่ะ
ครับ
มันแปลกแปลกมากนะ
ได้ครับ <chuckles> ครับ
เออ สงถามคุณแจ๋วเป็นไงบ้างคุณสมพรก็ไม่ท่วมดำเนินดำเนิน
อ้าว <chuckles> น่าจะ
แต่รายงานนั้นเป็นไงบ้างคุณแจ๋วนะรายงานบ้าง
น่าจะ น่าน่าจะได้น้ำฝนกันทั่วหน้าแล้วเนาะเมื่อวานนะทางทาง สมุทรสงครามสมุทรสาคร
ขอบคุณมากครับผมคุณสมควร
ใช่
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชูชีพนะคะดูแลสุขภาพด้วยอีกสายค่ะคุณเอ็มออนจากชลบุรีค่ะผอคุณเอ็มออนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ อ้าวครับ
สวัสดีค่ะน้องโอเล่สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
วาน
ครับสวัสดีครับ
เยอะเลยใช่ไหมคะ
เมื่อวานได้ฝนไหม
ได้น่าอิจฉาจังไม่ได้ฝน
อ้าว ไม่
อ้าว
เลย
ได้ฝนอีกแล้ว <chuckles>
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงชลบุรีใช่ไหม
ค่ะมืดดำทำมันมาจากทางบ้านบึงอ่ะพอลงมา
อ๋อ อ่า
อ่
ปุ๊บเดียวหายไปหมดเลย
อ๋อ
า
ได้มาปกแปกปกแปก
อ่าอ่าอ่าได้ยังอยู่ยังอยู่
น่าอิจฉากันจังนะ
ฝนยังอยู่ฝนยังอยู่
ได้ไหมคะวันเนี้ยจะได้ไหมคะยังไม่ได้น้ำเลยท้องนา
ยังยังอยู่ เออตอนเย็นตอนเย็นค่ำเนี่ยน่าจะยังอยู่ครับยังไม่ได้ไปไหนครับ
ตอนเย็นนะ
เดี๋ยวพาฝนไปให้ค่ะคุณ
อ่ะ
อ่า
เอมออน
ครับครับ
ขอน้องโอเล่พามาให้ด้วยนะยังกลับบ้านพามาบ้านพี่ด้วยนะ
อ่า <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ถ้ากลับไปทางบ้านบึงเดี๋ยวจะพาไปให้ค่ะ
เดี๋ยวพาไปทานข้าวที่นั่น
อ่า
ข้าวเที่ยง
ใช่ไหมคะ
<laughs> นะครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ
อ่า งั้นรบกวนตอนนี้นะ
ครับ
ค่ะ
โทรมารายงาน
คร
ค่ะ
ับครับ
อิจฉา
ค่ะ
ขอบคุณครับรอ
คนอื่นเถอะค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ฝนอยู่เนาะ
สวัสดีค่ะ
มากค่ะสวัสดีค่ะผอคะจากภาพถ่ายดาวเทียมเห็นว่าหนาแน่นเลยสำหรับในส่วนของภาคใต้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อ่า เอ่อตอนนี้เนี่ยทิศทางลมเกิดมันลมลู่เข้าทางฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็ลักษณะตัวทางตรงปลายแหลมปลายปลายแหลมยวนนี้ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะครับแล้ววันนี้ก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มน่าจะเป็นช่วงเย็นค่ำนะภาคใต้นี่ก็ดูเหมือนจะมีลักษณะของฝนที่จะเกิดขึ้นวันนี้ตัว
ใช่ไหมคะอืม ค่ะ
L เนี่ยเช้าวันนี้เห็นว่าอยู่ตรงบริเวณอ่าวไทยเนาะ
ใช่อ่าวไทยแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่าอีกอันหนึ่ง อ่าภาคอีสานตอนล่าง
อ่า
อันนี้ก็ระบบนี่ลมจะเห็นว่าตัวข้างบนเนี่ยตัวมวลอากาศเย็นนี่ก็เริ่มลงมาแล้วนะครับพันสิบหก พันสิบสี่นี่ก็เบียดเบียดลงมานะเพราะฉะนั้นตัวอาจจะทำให้เกิดตัวหย่อมความกดอากาศต่ำตรงบริเวณอ่าวไทยเนี่ยมีการขยับตัวได้บ้างนะครับซึ่ง
ค่ะ ขยับไปทางทิศทางไหนคะไป
น่าจะไปทางอันดามันนะครับตะวันตกแต่ว่าเรื่องของ
อ๋อ
ฝนนี่ก็จะเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้นี่พี่น้องภาคใต้ต้องระวังละนะครับช่วงนี้
ภาคใต้นี่เน้นไหมคะซีกตะวันออกซีกตะวันตก
ครับเน้น ที่น่าจะตะวันตกนี่หนักถึงหนักมาก
อื
นะครับตะวันออกก็มีโอกาสจะตกหนักอยู่เหมือนกันนะครับ
ม ค่ะ
ส่วนบริเวณทางด้านภาคกลางนะกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่างนะครับวันนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับยังไม่หายไปไหนเพราะว่าตัวตัวมวลอากาศเย็นเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่แรงเขาจะมีขยับขึ้นขยับลงนะครับเวลาเขาขึ้นมาก็อาจจะทำให้บริเวณทางด้านกรุงเทพมหานครเรามีโอกาสฝนฝนนี่จะกรุงเทพเนี่ยอาจจะสลับกันนะสองวันวันหยุดวันอะไรเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณหลายคนก็ถามมาว่าทางในส่วนของภาคเหนือเองเนี่ยมีโอกาสฝนในช่วงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะช่วงเที่ยงวันนี้
ครับ ฝนเนี่ยก็จะอยู่ภาคเหนือตอนล่างในเลยก็ซีกตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ตอนบนเริ่มเริ่มมีอากาศเย็นบ้างแล้วตอนเช้านะครับแต่ว่าตอนกลางวันก็ยังร้อนอยู่นะครับตอนนี้ลมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นลมเหนือลมตะวันออกเฉียงเหนือชัดค่อนข้างจะเริ่มชัดขึ้นนะครับแต่ยังไม่ถึงหน้าหนาวนะครับ
อ๋อเหนือล่างๆค่ะ ยังไม่ถึงหน้าหนาว
เพียงแต่ว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลอยู่นะครับอาจจะเป็นช่วงกลาง
อืม ลมก็จะไม่แน่ทิศแบบนี้จะซ้ายบ้างขวาบ้างลมตะวันออกบ้างลมตะวันตกบ้างใช่ไหม
อาจจะแปรปรวนไปเรื่อยๆ ใช่ครับ ถ้าถ้าเป็นลมระดับล่างแต่ว่าถ้าเป็นลมระดับกลางๆถึงระดับบนเนี่ยจะกลายเป็นลมตะวันออกที่เข้ามา นะครับเพราะฉะนั้นฝนก็ยังมีอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่เห็นคำถามคุณผู้ฟังก็ฝากมาเยอะเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อสักครู่ถามว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกับโลเนี่ยมันต่างกันยังไง มาแนวเดียวกับคุณหนุ่มน้อยเมืองเพชรนะคะผอ.
อ๋อ
อธิบายอีกรอบไหมคะ
คือที่จริงก็เป็นความหมายเดียวกันนั่นแหละครับหย่อมหย่อมเนี่ยก็
โลคือ
หย่อมก็คือ
ง่ายๆอืม
อ่า low ก็คือเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนาะหย่อมความกดอากาศต่ำหรือ
ค่ะ
low pressure นะครับก็ความหมายเดียวกันเพียงแต่ว่าถ้าเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีกำลังแรงก็มีโอกาสเนาะถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่เขาจะพัฒนาถ้าเกิดอยู่ในทะเล
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้เกิดเป็นพายุ depression พายุโซนร้อนพายุไต้ฝุ่นอันนี้ได้
ค่ะ อย่างแผนที่อากาศที่น้องเบนโชว์ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าด้านหน้าด้านหลังฟิลิปปินส์มีหมดเลยผอ.ด้านหน้าเนี่ยจะสองขีดสองวงกลมละ
ครับ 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 อ่าถ้าเราสังเกต
เริ่มโตแล้วใช่ไหมคะ
อ่าถ้าเราสังเกตเนาะถ้าถ้า L ธรรมดาหรือ low ธรรมดาหรือหย่อมความกดอากาศธรรมดาก็คือมีขีดเดียว
ค่ะ
แล้วก็ก็ไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่แต่ว่าณบริเวณนั้นเนี่ยก็คงจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่มีการยกตัวลอยตัวได้ปกติ
มีโอกาสเป็น depression ด้วยไหมคะ
เอ่อตรงนี้ยัง
ยังใช่ไหมคะ
นะครับแต่ถ้าเป็นสองขีดเมื่อไหร่เนี่ยนะมีกำลังแรงแล้ว
อื
นะอย่างที่ตรงฟิลิปปินส์ในขณะที่เรามองเห็นเนี่ยเมื่อสองขีดก็คือเขาเรียกว่าเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวต่อไปถ้าได้รับอิทธิพลน้ำทะเลที่มันร้อนขึ้น
อืม
นะครับ
ใครจะดึงใครอะมีมีโอกาสดึงกันไหมฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออก
เอ่อถ้าตอนนี้ตามระบบเองเนี่ยเขาจะดูถูกผลักเข้ามาผ่านฟิลิปปินส์นะครับตามทิศทางของลมตะวันออกที่เข้ามา
อื มค่ะ
เคลื่อนตัวผ่านฟิลิปปินส์ลงทะเลจีนใต้ก็จะเริ่มมีการพัฒนาตัวแรงขึ้นมาอีก
ที่ผอบอกว่า ยี่สิบเจ็ด อาจจะได้เห็น
อาจจะมีมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวได้แต่ว่า
ค่ะ อื ม
ปัญหาอุปสรรคใหญ่ก็คือไอ้ตัวความกดอากาศสูงนะครับถ้ามาแบบนี้คือพายุหรือถ้าก่อตัวเป็น depression เขาก็จะค่อนข้างจะโค้งกลับไปทางไต้หวันทางทะเลทะเลจีนทางด้านโน้นแทนนะครับคือไม่ไม่มาบ้านเราซะแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มาถ้าเกิดเขาไม่มีตัวข้างบนมาบังคับนะครับเขาจะเคลื่อนตัวทางตะวันตกได้
ไม่มาบ้านเรา แน่นอนเข้าบ้านเรามีโอกาสได้ใช่ไหมคะอืม
นะมีโอกาสนะครับแล้วก็ถ้าผ่านมาใกล้เวียดนามถ้ายังไม่สลายตัวซะก่อนเนี่ยก็อาจจะขึ้นฝั่งก็อาจจะมีเป็นพายุ
อืม
depression ได้นะครับ
ค่ะแต่ขนาดไม่มี depression ไม่มีพายุเข้าเจอหย่อมเข้าไปเมื่อวาน
นะ
อ่านะคะที่ไม่ใช่เมื่อวานอ๋อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมที่ว่าแนวร่องแล้วก็มีหย่อมเกิดขึ้นใช่ไหมคะใช่
เมื่อวาน สัปดาห์ที่ผ่านมา อ่าตรงขอนแก่นเนาะ เข้ามาเฉพาะในบริเวณภาคอีสานก็ทำให้ภาคอีสานโดยเฉพาะหลายๆจังหวัดเนาะมีพื้นที่น้ำท่วมได้หลายพื้นที่
อืม ตกแช่กันเลยนะคะแล้วรอบ
ก็เป็นผลดีนะคุณโอเล่
ค่ะเป็นผลดีใช่น้ำในอ่างเก็บน้ำในภาคอีสานเองภาคเหนือล่างๆเองก็น่าจะได้เยอะขึ้นมาก
คือถ้ามอง ก็ ก็น่าจะได้พอประมาณนะครับแต่ว่าที่เป็นห่วงก็คือตามลุ่มน้ำโขงแต่ถ้าเกิดว่าฝนในช่วงนี้เนี่ยเข้ามาตกในภาคอีสานชั้นในอย่างเช่นทางชัยภูมิโคราชเนี่ยก็จะทำให้ช่วยเพิ่มน้ำในในลำน้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในเขื่อนต่างๆได้
เอ่อหลายคนอยู่ในพื้นที่ลุ่มที่ว่ารับน้ำในส่วนของภาคเหนือแถบแถบอยุธยาอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะมีน้ำเหนือหลากเข้ามาไหมคะเห็นในคำถามอยู่เมื่อสักครู่
ครับ ครับ อ่า ปีนี้ดูแล้วแนวโน้มเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาก็ยังรองรับน้ำได้อีกหลายอยู่นะครับเพราะปริมาณที่น้ำไหลในขณะนี้จากรายงานของกรมชลประทานเนี่ยก็ยังไม่
ได้อยู่ใช่ไหมคะอืม
น่าเป็นห่วง
ค่ะ
นะครับก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะ
เขื่อนป่าสักเองก็น้อยน้อยค่ะ
น้อยมากครับยังรับได้อยู่นะครับซึ่งปกติถ้าเป็นเดือนกันยาตุลาเนี่ยเราจะมากังวลนะอย่างปีที่แล้วนี่ก็คือเริ่มประชุมกันตั้งแต่นั่นแหละครับตั้งแต่กันยาเลย
ใช่ ค่ะ กังวลใช่ไหมคะ
นะเรื่องของบริหารจัดการน้ำเจ้าพระยาน้ำก็เริ่มเข้าทุ่งนะครับหลายๆทุ่งก็เริ่มท่วมแล้ว
เรื่องน้ำอืม ค่ะ
นะครับ
คุณกมลศักดิ์นี่แหละถามมาค่ะว่าภาคเหนือฝนลดลงหรือยังอยุธยากลัวน้ำทางเหนือระบายลงมาครับ
ครับ อ่าตอนนี้ภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนเริ่มน้อยลงแล้วนะครับก็จะยังคงมีบางแห่งเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ มีลมหนาว แบบว่าได้กลุ่นกลิ่นลงมาบ้างนะคะค่ะคุณนเรนบอกว่าฝนลอยข้ามปราจีนไปถล่มกรุงเทพอยากได้ฝนหนักจะมีไหมครับ
ซึมซึมมานะครับซึมซึมมา เอ่อยังคงมีโอกาสอยู่นะครับตอนนี้คือเขาอาจจะลงไปใต้แต่พอสัก
ค่ะ
สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยคาดว่าน่าจะสวิงกลับขึ้นมา
ค่ะเขาบอกว่าฝนมาจากทางกัมพูชา
นะครับ อ่านะครับ
อ่าค่ะคุณ
ตรงนั้น
เรียกบอลบอลไม่เคยหัน
ครับ
ปทุมธานีตกไหมฮะ
ปทุมธานีวันนี้ก็ดูเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วเนาะแต่ช่วงที่หนักที่สุดนะครับแต่วันนี้ก็มีโอกาสอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็ยังได้อยู่เนาะแต่เมื่อวานนะผ่านพ้นไปแล้วอาการที่ว่าหนักสุด
นะครับ อ่าเพราะช่วงที่หนักสุด
อืมค่ะคุณพรธิดามาตกตาพระยาสระแก้วติดโนนดินแดงบ้างยังไม่ได้โอ้บางพื้นที่ก็ได้บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้
นะครับ ครับ ครับ ยังไม่ได้เนาะ บางพื้นที่ บางพื้นที่ก็หนักเกินนะครับบางพื้นที่ก็ยังไม่ถึงมีมีน้ำฝนพอพอเพียงพอนะ
อืมค่ะ ค่ะคุณธนถาทักทายเข้ามาคุณต้อยผักสดกรุงเทพจะตกหนักไหมวันนี้ผอคะ
ครับ วันนี้คงไม่ถึงกับเหมือนเมื่อวานเนาะแต่คงไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะมีเข้ามาบ้างช่วงค่ำนะครับเป็นกรุงเทพตอนล่างนี่ครับบางนาพระโขนง
ค่ะ ค่ะ
สมุทรสงครามไอ้สมุทรปราการนะครับ
ค่ะ มีโอกาสอยู่แต่ไม่หนักเหมือนเมื่อวานแล้วอืมค่ะ
มีโอกาสอยู่ครับ ไม่ไม่ถึงขนาดเมื่อวานละนะครับ
คุณประถมชลบุรีอำเภอเมืองวันนี้ช่วงเย็นฝนจะตกไหมครับ
ที่ไหนเนาะ
ชลบุรีช่วงเย็น
ชลบุรี ชลบุรีน่าจะเป็นช่วงเย็นค่ำนะ
เย็นค่ำ
ลมตะวันออกยังพัดอยู่นะครับ
ค่ะสวัสดีครับผู้ดำเนินรายการทั้งสองจากน่านครับน่านเป็นไงบ้างคะอากาศช่วงนี้
ครับ น่านก็ดูเหมือนทางขอบทางด้าน ภาคเหนือเนาะยังคงมีฝนอยู่แต่ว่าก็เริ่มเป็นลักษณะฝนเล็กน้อยนะครับเป็นส่วนใหญ่อากาศเริ่มเย็นนะตอนเช้า
ค่ะ ชุมพร
นะ
เริ่มดีแล้วอากาศช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศจะคลีนแบบไปยืนแล้วจะรู้สึกสดชื่นใช
ครับนะ ครับ นะ สดสดชื่นเวลาสูดลมหายใจแล้วก็แถมมีหมอกด้วยนะบางๆให้เรา
่ ค่ะ ลมหนาวลงกลิ่น ใช่ค่ะ มันรู้สึกว่ามันคลีนมากอะนะคะกับร่างกายเราอะค่ะ
ครับครับ จะแตกต่างจากไอ้เวลาที่เรามีหมุดฝุ่นควันนะ
ค่ะใช่
อ่าครับ
นะคะแล้วก็คุณสมพิษนะคะสวีชุมพรมีเมฆมากโอกาสจะได้ฝน
ครับ อ่าเตรียมรับมือหน่อยนะชุมพรนะครับประจวบครับแล้วก็ไล่ลงไปทั้งตอนตอนภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะครับ
ไหม <laughs> โอกาสเยอะเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ชลบุรีศรีราชามีแน่วันนี้แต่ว่าลพบุรีล่ะคะคุณสามารถถามว่าจะมีฝนหนักหรือเปล่า
ลพบุรี มีอยู่แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ยังเหมือนเมื่อวานแล้วล่ะนะครับระบบ
ไม่ได้หนักถ้าแนวร่องเขารู้เซตตัวลงมาเต็มๆช่วงยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยมันจะเห็นผลในทางลพบุรีบ้างไหมคะ
เอ่อน่าจะขึ้นมาได้อยู่นะครับตอนนี้คือร่องมันอ่อนมากครับวิเคราะห์แทบจะไม่ค่อยได้แล้วก็บางบางก็เห็นก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเองนะครับ
ได้อยู่อะค่ะ อืม ค่ะ คุณปุ๋ยวันนี้ขายของตลาดนัดที่สมุทรสงครามตอนห้าโมงเย็น
ครับ อืม
โอกาสเจอฝนไหมคะ
ยังมีเจออยู่ครับนะฝนทางสมุทรปราการสมุทร สมุทรสงครามใช่ไหม
ค่ะสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ
โอกาสมีแนๆนะคะ
นะยังมีอ่ยู่นะครับเย็นช่วงเย็นค่ำนะครับ
ค่ะ พัทลุงล่ะคะคุณ สุใจ
พัทลุงนี่น่าจะยังมีอยู่นะครับแต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางเนาะไม่ถึงขนาดครับ
ค่ะ อืมอยุธยาบ้างค่ะผอ
ครับอยุธยาก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่ก็ไม่มากนะเมื่อไม่เหมือนเมื่อวานนะ
ค่ะ อันนี้ตอบคำถามนะคะผอ
ครับครับ
คำถามเยอะเหมือนกันที่เลยละคะเลยนะคะจังหวัดเลย
ครับ เลยก็ดูเหมือนเบาลงไปนะเลยวันนี้นะครับ
รอดเหรอคะ
น่าจะยังคงมีฝนเล็กน้อยเท่านั้นเอง
อ๋อนึกว่าหมดไปแล้วยังได้อยู่อืมค่ะ
นะครับ อ่า ยังยังยังมีอยู่ครับ
ปัตตานีลงไปใต้สุดนู่น
ลงใต้สุดก็ดูเหมือนก็ยังได้รับฝนอยู่นะครับ
อืมค่ะ แล้วก็ภาคใต้คงมีฝนตลอดช่วงท้ายๆปี
ครับ
ฝนจะเยอะมากใช่ไหมคะ
ถึงถึงเดือนกันยาเนี่ยครับนะ พอภาคใต้เนี่ยก็คือจริงช่วงช่วงตั้งแต่ต้นกลางต้นต้นตุลาเนาะลมเขาจะเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนทิศเพราะฉะนั้นฝนจะมาจากทางด้านอ่าวไทยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็นมรสุมตะวันอ่าออกเฉียงเหนือ
มัน สลับกันไปตะวันตะวันออกเฉียงเหนือแทนนะครับ
นะคะ เอ่อและฉะเชิงเทราอะคะวันนี้โอกาสฝนคุณรัชชา
ยังได้อยู่เนาะฉะเชิงเทรานะครับ
ได้อยู่โคราชคุณจิรวรรณ
อ่า โคราชโคราชอาจจะเบาลงไปละนะครับ
อืม
แต่รอให้ให้ร่องเขากลับขึ้นมาก่อน
แล้วกลุ่มฝนที่เราเห็นหย่อมถูอีสานล่างนี่เขาจะส่งอิทธิพลยังไงหรือว่าตอนนี้เขาเริ่มอ่อนลงแล้วคะผอ
ครับ เอ่อจริงร่องนี่เขาเรียกว่ามันเป็นร่องเรียกว่ามีเกิดขึ้นดับไป <laughs> มาเดี๋ยวมันเป็นไดนามิกครับมันเป็นเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีนะครับ
อืม เกิดแล้วก็หายแล้วก็เกิดอืมถ้ามีความพร้อม
ครับเกิดแล้วก็หาย แต่ว่าถ้าเป็นแบบ L สองวงเนี่ยตอนนี้ยังต้องติดตามนะครับ
อำเภอศรีเทพ
ครับ
ศรีเทพอยู่จังหวัดอะไรเนาะ
เพชรบูรณ์ใช่ไหม
อ่ะฮะน่าจะประมาณนั้นนะคะมีฝนไหมครับ
นะ ครับ ฝนน้อยครับวันนี้นะฝนยังน้อยอยู่สีเทพ
แล้วถ้าแนวร่องเกิดเซตตัว
นะครับ อ่าไปโน่นๆแล้วครับตั้งยี่สิบสามยี่สิบสี่
มีโอกาสยังยังมีโอกาสได้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังยังได้อยู่
เหนือล่างๆอืมค่ะแล้วต้องถามท่านผอเลยล่ะว่าช่วงนี้ถ้าเกิดแนวร่องเขาเซตตัวเนี่ยเขาจะมีโอกาสสวิงขึ้นเหนือบนไปอีกไหมคะหรือว่าไม่มีโอกาสแล้ว
เดี๋ยวเขาสวิงขึ้นมา ครับ ครับ เอ่อตอนนี้ก็คือถ้าเป็น เวลาที่มวลอากาศเย็นเขาถอยไปเนี่ยตัวแนวร่องถ้าเราวิเคราะห์ได้ก็จะมาอยู่แถวทางภาคเหนือตอนล่าง
อืม
เหนือตอนล่างภาคอีสานนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงกลาง
ค่ะ ก็
ปลายเดือนกันยาถึงเดือนต้นเดือนตุลาก็จะมาอยู่ทางด้านอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนนี่แหละนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณรุ่งนภาภาคใต้หมดฝนเดือนไหนคะ
ภาคใต้ยังไม่หมดนะปลายปลายพฤศจิกาปลายพฤศจิกานะ
ไม่ น่าจะยากนะคะเออค่ะ
น่าจะเริ่มเบาแล้วล่ะ นะครับ
แล้วก็สุพรรณโอ้คุณผู้ฟังจากสุพรรณไม่ค่อยทักทายเข้ามาเป็นไงบ้างคะสุพรรณ
ครับ นะนะ สุพรรณนี่กว่าจะลุ้นเนาะกว่าจะมีฝนมาแต่ก็ยังไม่ต่อเนื่องนะเหนื่อยมากชัยนาทนครสวรรค์
เหมือนชัยนาทค่ะผออ่า
ยังมีฝนอยู่ครับแต่ว่าไม่เยอะหรอกครับ
โอ้โหคุณสิริบอกว่าพระโขนงตั้งเขามาแล้วค่ะชุมพรเราเป็นยังไงบ้างโพธารามราชบุรีโอ้คำถามเยอะค่ะผอเอาภาพรวมค่ะเวลากันหมดแล้วเหลือสองนาทีสุดท้ายค่ะผอ
รอ อ่าครับ อ๋อ นะคำถามนี้นะ ครับ ภาพรวมวันนี้ยังมีโอกาสฝนอยู่นะครับฝนจะจะเป็นภาคกลางนะครับภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ภาคใต้นะทั้งเกือบกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ยังคงต้องระวังอยู่เนาะไม่ใช่ว่าคือคือคือความสูงสุดเนี่ยมันผ่านน่าจะเมื่อวานนะครับแต่ว่าวันนี้
ค่ะ เมื่อวานนี้น่าจะพีคสุดแล้วอืม
น่าจะพีคแล้วนะครับแต่วันนี้ก็อาจจะยังคงมีฝนหนักอยู่นะครับโดยเฉพาะกรุงเทพในตอนตั้งล่าง
เรื่องของลมเรื่องของฟ้าจะมีมาเหมือนเมื่อวานก็น่าจะเบาบาง
ครับ น่าจะยังร้อนอยู่แต่เบาบางเบาลงไปละ
อ่า
นะครับเมื่อวานนี่
แต่ถ้าหายไปไหมไม่หายอ่า
ไม่หายไม่ยังไม่หายครับเพราะตอนนี้ลมยังเป็นระบบตะวันตกเฉียงใต้มาอยู่
ค่ะ ก็ต้องติดตามลักษณะอากาศกันจริงๆนะคะ
ครับ
ซึ่งตัวแปรที่เกิดฝนในบ้านเราณขณะนี้ ตอบอีกครั้งสำหรับคุณผู้ฟังที่ยังคงสงสัย หลายคนบอกว่าพอมีฝนปุ๊บนี่พายุมันเกิดขึ้นอ่าประมาณนี้แหละค่ะได้ยินประจำ
ครับ อ่า พายุมาแล้วใช่ไหมจริงๆช่วงนี้อ่าอิทธิพลของตัวการที่ทำให้เกิดฝนในบ้านเราเนี่ยก็คืออ่าลักษณะของมรสุมเนาะที่ที่พัดปกคลุมนะครับในบางวันเนี่ยก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำเบาบ้างแรงบ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งยังไม่เป็นพายุนะครับ แต่ว่าก็มีผลต่อการเกิดฝนอ่าเรื่องของฝนหนักถึงหนักมาก ซึ่งก็อ่าส่วนใหญ่ตอนนี้พื้นที่ฝนที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาคกลางนะภาคอีสานตอนล่าง
ค่ะ ลงมาละสำหรับพื้นที่ที่ยังไม่เคยได้ฝน
นะลงมาแล้วนะภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วว่าปริมณฑลแล้วก็ภาคใต้
เริ่มได้แล้วนะคะ
นะแต่ว่าต้องรออีกระยะหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่มวลอากาศเย็นก็ถอยไปนี่ร่องก็อาจจะกลับมาแล้วก็สวิงกลับขึ้นไปบริเวณภาค
คุณกัลยาค่ะผอ.ส่งท้ายคำถามหน่อยแล้วกันนะคะว่าหนองแขมพรุ่งนี้ครึ่งวันเช้าอะไรจะมีฝนไหมระนาดว่าคาดว่าน่าจะมีกิจกรรมอะไรช่วงเช้าแน่เลยกรุงเทพช่วงเช้า
เหนือตอนล่าง ครับ ครับ เอ่อครึ่งวันเช้าน่าจะไม่มีฝนนะอ่าน่าจะประมาณนี้แดดอาจจะแรงสักนิดนึงนะครับแต่เย็นค่ำก็ยังคงพอจะมีเข้ามาอยู่นะ
โปร่งเหมือนวันนี้แบบนี้ใช่ไหมคะอืม ค่ะ สาทรด้วยกทมประมาณ
นะเช่นเดียวกัน
เหมือนกันใช่ไหมคะอืมค่ะ
เช้าน่าจะพอทำกิจกรรมได้นะฮะ
บึงกาฬนะคะ
ครับ
มีไหมวันนี้ยังได้อยู่นะคะ
เมืองกาญยังมีอยู่ นะได้อยู่
ตราดล่ะคะ
ตราดนี่เป็นน่านรับลมเลยนะครับน่าจะได้ฝน
<laughs> ชัดเจนใช่ไหมคะ
นะครับ
แต่ภาคเหนือล่ะคะภาคเหนือ
ภาคเหนือในตอนบนอย่างเชียงใหม่เชียงรายนี่ก็เริ่มจะเบาลงแล้วล่ะนะซาซาถ้ามี
ซาซาลงแล้วนะคะจะมาเหนือล่างๆนะคะ
มีก็เป็นฝนเล็กน้อยอยู่
เอาละค่ะโอ้ยน่าเสียดายมากเวลาหมดแล้วนะคะขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามรับฟังรายการของเรา
นะครับ ครับ ครับ
อากาศบ้านเรานะคะแล้วก็ฝากคำถามเข้ามาคำถามไหนไม่ได้ตอบขออภัยจริงๆนะคะวันนี้เราทั้งสี่คนนะคะน้องเบนซ์กิติชันชนยุทธผอสมควรต้นจานคุณอีทอำนาจจินดาพรหมนะคะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมนะคะหนึ่งหนึ่งแปดสองแล้วก็ศูนย์สอง
ครับ
สามเก้าเก้า สี่ศูนย์หนึ่งสองถึงหนึ่งสามเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับ
วันนี้เราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อนนะคะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ